ครับสวัสดีครับ <laughs> อยู่ใน อี พี สองนะครับ เอ่อ รอพี่ รอพี่เข้าเซิร์ฟก่อน
ไม่ กูไม่ใช่พี่มึง
อ่ะแล้วพี่ใครวะ
กูคือ
ก็ญาติกันแหละเออ
เทพเทพซ่าศูนย์ศูนย์แปด
มั้ง เขามีแต่ศูนย์เจ็ดไม่ใช่เหรอ มา อันนี้จะเป็นห้องสำหรับอะไรดีนะ
ผมไม่คุณเชื่อ
น่าจะเป็นคลังเก็บของได้อยู่
คุณเชื่อมเน็ตแล้วใช่ไหม
เชื่อมแล้ว เชื่อมแล้ว
มันบอกว่าเซิร์ฟเวอร์ของคุณตกต่อไม่ได้
ถุย
You need not invisible to play
สงสัยต้อง ออก
on this server
แป๊บแป๊บ
คุณตั้งค่าอะไรไว้อีกแล้ว
เออ ไม่รู้มีโง่ๆอะไรอ่ะ เข้าใหม่มาละ
เออ มันเป็นเพลงที่กำลังบูมที่หลายปีแล้ว
เออ บูม เพิ่งมาบูมตอนปีนี้เหรอ
มันบูมตั้งแต่ปีหนึ่งพันแปดสิบ
โอ้หนึ่งพันแปดสิบ
ปีแปดศูนย์
เกิดยังวะ
พีไม่เกิด
โอ้ หนักกว่าน้องอีก
ยุคพ่อบิงแอด
ยุคสามสิบปีที่แล้ว เออ ยุคสามสิบอาจจะสี่สิบเลยด้วยซ้ำมั้ง
หวังว่าฉันจะเข้าใจแล้วนะ
หวังจะเข้า โอ้ย
มันแปลว่ามันเป็นอะไร น้องต้องเชิญพี่เหรอ
ช่างมันดิ เป็นเหี้ยอะไรวะ อุตส่าห์เตรียมไว้ดีแล้ว อะอะไรอะไรไอดีนี่อะไร โอ้ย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 แหลกอะไร เออ
พี่แค่เข้าเซิร์ฟเองนะ
เออ เออ เข้าเซิร์ฟแหลกขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้ โอ้
โอเค
โอ้ โอ้ เข้ามาในหลุม
เอาเลยพี่ตัดไม้เล่นก่อน
ตัดไม้เล่นทำไม มีไม้ทั้งสองกอง โอ้ยแหลก
ไม่พอหรอกสำหรับพวกเรานะ
แป๊บนะ
เฮ้ย
เออ นั่นไง
ปรับห้าไปว่าทำไม่ได้
มาแล้วฮอฟ มาแล้ว มาแล้ว
อยู่ไหนต้อมอยู่ไหน
โอ้ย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 อยู่ในหลุม
หลุมไหนวะเนี่ย
เฮ้ย อ่ะ เดี๋ยวขุดรูให้
เราจะรู้ไหมโอ้โหหลุมเหี้ยมาก โอ้
เออ
นี่ปิดปิดอะไรขนาดนั้น ไม่ให้ creeper ลงมาเฮ้ย
อันนี้โอ้ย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 แหลกแหลกแหลก
อะไรสีฟ้าโอ้ยคนมีปีกด้วยเหรอแค่ผมเข้ามาความรัศมีความความแหลกเปล่งประกายแล้ว
อืม โอ้ เออ เออ ลื่นขึ้นละ โอเค มาละ
ไม่เคยมีใครเข้ามาในเกิดของผมได้
โอ้ โอเค อ่ะพี่ก้ามาเอาดาบ เอาไป
ไม่เอาดาบเว้ยเอาเอาเอาจอบกับเสียมมา
อ่ะ อ่ะ เอาดาบ
เอาจอบกับเสียม
ขวาน เออ แล้วก็เอาเสียม
เอาเสียมมา
เอา เอาไป
เอาเสียมจอบด้วยจอบ
จอบ จอบ แป๊บ เดี๋ยวครับให้ อันนี้ใกล้พังแล้ว
pickaxe นะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่
นั่นแหละ
เขาเรียกว่าจอบ
ปีกเอ็ก อ่ะ เอาไป โยน โป๊ะ ให้ละ
อ่ะไม่ใช่วะโยนไปเลย
อยู่ข้างอันนี้นั่นแหละ
ไม่ได้ละ พี่จะขยายห้องนี้เองน้องไปไปทำไปทำขุดเหมืองไป
เราจะทำห้องอื่น เออไม่อยู่แค่นี้ก็ได้ห้องอ่ะไม่ได้ต้องการเยอะขนาดนั้นโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก
พี่หมายถึงขยายไม่ได้ไม่ได้เพิ่ม
ห้องนี้จะเป็นห้องอะไรยังไม่รู้เลย ห้องเก็บของวะน่าจะ
แต่คุณพี่จะขยายให้มันดูกว้างขึ้น
ไม่ต้องโล่งขนาดนั้นก็ได้มั้ง
คุณเข้าใจคำว่า ทิวทัศน์ไหมฮะ
นบใหม่
ถ้าไม่มีทิวทัศน์ที่ดี เกมก็จะไม่ใช่เกมที่ดูลื่นนะฮะแล้วทำให้เกมนี้เป็นเกมที่มีทิวทัศน์ที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับท่านผู้ชม
โอ้ ยโอ้ย เออ เพราะว่าเราต้องขุดลงไปอีกชั้นหนึ่ง จะได้ทำห้องด้านล่างอย่าขุดพื้นด้านล่างนะจะทำห้องซ้อนไว้ด้านล่างอีกที
ไม่พี่ พี่ทำข้างบนอยู่แล้วพี่
เออ
พี่พี่แบบ พี่มันสุดยอดอะ
เออ
รู้สึกว่าพี่กามขี้โม้ชิบหายเลย
โอ้พัง
ก็ก็ก็แบบของคุณภาพต่ำก็เงี้ยเนาะ อืม
ก็มันจะพังอยู่แล้ว
ก็ก็ของคุณภาพต่ำอะเนาะอืม
เอออะไร
ก็แบบน้องเด็กเด็กเด็กแค่นี้พูดแค่นี้มันก็ทนไม่ได้แล้วเนาะอืม ก็อืมก็แค่นั้นแล้วเนาะอืมแบบ
โอ้ขี้โม้อ่ะโอ้ คุณลุงขี้โม้อ่ะ
ทำได้แค่นี้เนาะอืมอุ้ยพูดพูดแทงใจดำเราเป็นลุงก็จริงแต่เราเป็นลุงใจดีนะ
ก็จริงอยู่แหละ
ในเกมด้วยกันนะฮะ พวกมึงนี่ชีวิตไม่ใช่คิดอะไรเลยนะกู
<laughs> แม่
กูต้องทำงานทุกวัน
มึงเสือกมาเล่นเกม แม่แอดไม่ได้กล่าว
พูดแทนให้แล้วฮะแม่ไม่ต้องคิดคำพูดหรอกผมพูดให้ละ
เออ โอ้ ความแหลกเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่าเอ้ยสองเท่า เฮ้ย
มือเหล็กบอกดอก
โอเค สิบห้า คาบไม้แม่งให้เต็มตัวไปเลยอืม ไอีดเออ
ดินนี่มันคาบอะไรได้ไหม
ฮะ
คาบเป็นดินอัดแท่งอะไรอย่างงี้
ไม่ไม่ไม่นบนบ
มันมีหินไหม
มีเต็มไปหมดเลย
เหรอดีมาก เดี๋ยวพี่อัดเพดานกัน
โอ้ย แป๊บนะครับกล่องก่อน
ไม่ต้อง
ของเต็ม
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ รีบไปก็ดี หินพี่จะบ่นละ
<laughs> หินพี่ก้าจะหมดยังไง
พี่เอามาใส่เพดานไง
แล้วจะเอาไปอุดมันทำไม
เอาสัก เอาสักหกสิบสี่คนนะ
ฮะ โอ้
นี่คือเผ่ามังกรฟ้าน้องขอรบพี่พี่อยู่สูงกว่าน้องเร็วๆเอาไหมพี่
เอ้ยคนแหลกเว้ย
<laughs> พี่ไม่เห็นแหลกเลยพี่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเป็นเป็นน้ำโออิชิเลย มา
ให้สามกองไปเลย
มาพอละ
<laughs> ไม่พอ <laughs> ไม่พอ
เดี๋ยวพี่ไปขยายห้องอื่นก็ได้ไม่ไม่ไม่ยากหรอก
เอออ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่กามาขุดด้านล่าง
ไม่
เนี่ย
พี่จะพี่จะไปทำทอดละ
เออ ทอดเด้อ ต้องมีถาดก่อน
เนี่ยน้องไม่ได้ปรับของไม่ตกใช่ไหม
ปรับ
อ่ะของตกไหมเนี่ย
ก็ไม่ตกไง
อะไรวะตกไปดิ <laughs>
ไม่โว้ย ฉันเกลียดการของตก ของมันชอบกระจายแล้วก็ขี้เกียจเก็บ
ผมได้ยินเสียง Slender Man ฮะ <laughs>
<laughs> มันคือสเลนเดียเมียน
ไม่ใช่ Enderman นะ Slender Man หัวโล้น
อะไรหัวโล้น
Slender Man
พวกเราก็หัวโล้นนะ
พี่พี่
เอ้ยไม่ใช่ดิพี่ก้าหัวโล้นคนเดียว
พี่หัว พี่หัวโล้นนะตรงตรง โล้นมากๆ
ไม่ได้หมายถึงในชีวิตจริงหมายถึงในเกมเนี่ยหัวโล้นเนี่ย
เอ้ยอย่าอย่าพูดถึงในชีวิตจริงสิเล่นเกมก็เล่นให้มีความสุขเดี๋ยว คุณนี่ก็ เออเอาชีวิตจริงกับเกมมาปนไม่ได้นะคุณไม่ดีเลยใช่ไหมเนี่ย อืม
โอ้แล้วเวลาแล้วเวลาแล้ว
เออ เอ่ออ่าพูดพระ
ลิ้นพัน
พูดสำเนียงผิดก็เลยเออเออเขินเขินอย่างนี้แหละฮะ
เปล่าลิ้นพัน
ไม่เป็นไรพี่พี่ก็เวล่าเหมือนกันเลย
เวลา
<laughs> นี่มันล้อเล่นนะมันแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เออครับทดแป๊บ
เจ็บใจนะกี้
เอ้ยเหรอ กล่องมีตั้งเจ็ดอันยังไม่ได้วางเลยสักอันโอ้ ทอช เจ็ดเจ็ดเจ็ดเจ็
Stay with me มาโอนาวานากานาโอตาตากิ
ด กี
กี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 
กีเขียว
กี
กีกีกีกูกูกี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 กูกู ไปเลยห้องเก็บของก็ต้องมีกล่องเออ
ไงสวยไหม
เออ
กว้างกว้างขึ้นเลยนะบอกแล้ว อ๋อพี่จะทำอีกชั้นอยู่พี่จะขุดลึกลง พอแล้วใช่ไหม
อ๋อก็ทำเป็นชั้นไง โอเค ห้องนี้จะเป็นห้องเก็บของซึ่งจะไม่มีกล่องจะไม่ได้มีแค่กล่องแค่นี้หรอก รับรองได้หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
วาซาวาซาเลสุ มามามา
ดังกว่านี้อีก
Stay with me เพลงที่อะไร โอเคสวยละ
พี่ก้าขุดอีกทางนึงให้หน่อย ช่างเถอะไม่เป็นไร
อันนี้ห้องเราแล้วเราจะทำเหมืองกันละ
ฮะ ใช่อันนี้คือเหมือง
นี่ข้างล่างนี่เหมืองอะ
เออ
โอ้ลึกจังเลยโอ้
เฮ้ยเดี๋ยววางทับทำไมทางนี้จะเป็นทางลงอันอันนั้นเป็นแค่ทางขึ้น
อันนี้ทางทางขึ้น
เออทางขึ้นจะเป็นบันไดลิงแต่อันเนี้ยที่กำลังขุดเนี่ยจะเป็นทางลง
ไหนไหนเหมืองเนี่ยแหละเหมืองอะโอ้ยเจ็บจัง แล้วพี่จะไปอีกทางนะไปข้างหน้า
ไปทำอะไร
ทำเหมืองนะ
โอ้ นี่คือเหมืองแค่ทีเดียวมันก็เยอะพอแล้วนะเนี่ย
น้องเอาทิศนะพี่เอาทิศนี่ไง
<laughs> ที่เดียวมันยังไม่พอใช่ไหมเนี่ย
ดูเปล่ามนุษย์โลภขนาดไหนกัน พี่ก็โลภเช่นกัน
วายสูงสุดของมันคือเท่าไหร่วะติดลบเหรอ ติดลบเท่าไหร่วะ
อันนี้ก็ติดลบสิบแล้วนะ
ฮะ
อืม
เช่นพี่ก้าไปได้ลึกกว่าน้องอีก น้องเพิ่งแปดเองติดลบแปด
อ้าวเราอยู่ตรงไหนมืดจังเลย ตอมมืดจังเลยตอม
ไม่ใช่ดิ
ตอม
วายมันอยู่ตรงกลางพี่ก้าความลึกอะมันอยู่ตรงกลาง
โอ้สิบเอ็ดนี่คืออะไรนะ
เออ
ลองที่จูดเหรอ
น่าจะเป็น ด้านหน้าด้านหลัง เหรอมั้งเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวถ้าหากเราขยับไปตรงนี้ ปุ๊บนี่ก็กลายเป็นเจ็ดโอเค ปึ๊บปึ๊บ ทางไหนคือทางทิศตะวันออกตกวะ
โอเคตอมเห็นตีนกันแล้ว
ขี้เกียจคิดมากอะนะ
เห็นตีนกันแล้วสวัสดีตอมโอ้สวยมากเลยเราเราเราโคตรหล่อ
ขุดคนละทางเลยถ้างั้นนะ
โคตรหล่อโคตรหล่อโคตรตึง
เดี๋ยวพี่กะ
ขอทอดหน่อยขอทอดหน่อยเดี๋ยวมันก็ถางกันไม่มีอะไรละ
ฮะ เออเอาไปสามอันพอ
เจ๋ง มาพี่ไปทางนู้น
ได้ยินเสียงแมงมุม
คนหล่อโคตรตึง
เวลาเท่าไหร่ละสิบเอ็ด เดี๋ยวสิบห้าจะตัดเป็น อี พี สองทันที
ไม่ก็ช่วงช่วงขุดเหมืองนี่ไม่ต้องตัดเป็นคลิปหรอก
ฮะ
ตัดตัดน้อยช่วงขุดเหมืองนี่คือรีไปเลย
อ๋อก็ไม่บอก
จริงเหรอ
โอ้
ถ้าผู้ขุด
เจอเพชรแล้วนี่พี่กาเจอเพชรทำไมไม่บอกกันน่ะจะได้อัดตั้งแต่แรก
พี่ไม่ พี่ไม่เห็น
โอ้โหตาบอดชัดๆ เพชรแม่งอยู่ต่อหน้าต่อตาแม่งไม่เห็น
อ้าวชิตซอมบี้อ่ะตายเลย แกได้แกแกทำให้วิวฉันฉันเสีย
เลเวลมันไม่สูงเท่าไหร่ ตอนนั้นพี่กาเลเวลเท่าไหร่โอ้ยแหลกแหลกแหลกเออ อันนี้มาผิดทาง
โอ้โอ้
เออ บันไดที่ลงมาตรงไหนวะ
นั่นดิ
เออ จำได้ว่าอยู่แถวนี้นะ อ๋อนี่ไง เวิร์บไม่ใช่ คนละที่ ตรงไหนวะ อ๋อนี่ไง
น้องตกอีกแล้วอ่ะจอห์นวิกลาก่อน
ก็ไปโดดอะไรตรงนั้นแล้วไม่เดินไปให้มันไปติดบันไดแล้วมันจะได้ไปโดนไง อืม คิดไม่ได้อะเราอะ
พี่ไม่ได้หัวสมองแมงคาบขนาดนั้น
เหมือนว่าบันไดน้องจะไม่พอว่ะ พี่ก้ามีบันไดเหลือไหมอ่ะ
พี่ไม่ได้คาบไว้ ทำทำไมบันได
เอ๊ะ มันก็จะได้ลงแบบไม่เจ็บตัวไง พอแล้วแค่นั้นแหละ พอแล้วเข้าได้แล้วเว้ย สุดท้ายก็ต้องมาคราฟเองสินะ
ทำเองดิ ไม้ทั้งหมดนะพี่เผาอยู่แล้ว
โอ้ย
เจอไดมอนด์แล้วเหรอ
เออ แต่ไม่มีเหล็ก เออ
<laughs>
โคตรเซอร์ไพรส์เลย นี่ไงเซอร์ไพรส์ที่หมายถึง อ่ะ ลงมาให้ได้แล้วกัน
ทำทำไม
เอ้ยเดี๋ยว กูจะคาบโต๊ะคาบไปทำอะไรวะ
ค้าทำไม
โอ้ยลืม
จากสายฟ้า ไม่ถึง ในฐานละ
โคตรแย่เลย นะ เพชรอยู่ตรงนั้นน่ะ ลาวาเนี่ย
ตรงลาวาเนี่ยเหรอ
เออ
อุ้ยสองก้อนเลยเหรอ สวยเลย
มากกว่าสองก้อนอยู่วะ กี่ก้อนอะลองขุดดู พี่ก้ามีเหล็กแล้วเหรอ
ไม่มี
ลองขุดรอบๆไอ้เหล็ก เอ้ย ไม่ใช่เพชร ดูแล้วกัน
อ๋อชิบชิบชิบ พี่จะอุดลาวาเล่น
โอเค
ไม่น่าจะ work หรอก
ไม่น่า work อยู่แล้วล่ะ ไหนวะ
มันจะมีอีกทางหนึ่ง
ใช่
ข้างบนนะใช่ไหม
ใช่
แล้วทางน้องไม่มีของดีๆอย่างนี้เลยเหรอ
ทอดใกล้หมดแล้วอ่ะ
ไม่มีอยู่ อู้ลึกจังเลย พี่จะลงมา
แต่แต่น้องมีถาดอยู่
โอ้มี redstone ด้วย
โอ้ไม่เร็ว
creeper เวท อ่า
แตก ขอลองขุดรอบๆไอ้ เพชรดูแล้วกัน มันมีอะไรบ้าง แหลกโว้ย เออ ลืมละ เยี่ยมว่ะ เพชรมีสองเม็ด
เอาได้เพชรแล้วเหรอ
ฮะ เปล่าขุดรอบๆเพชรดูว่ามันมีกี่เม็ด แล้วแม่งดูสภาพดิ
ก็ดีละดีดีกว่าไม่ไม่เจอ เป็นการเริ่มต้นที่สวยงาม
<laughs> สวยงามสุดๆ
ซื้อสเตลากิเตอานิกาโตโกโนเมโม
โอ้ ทางนี้มีทองเหรอ
มีแต่ทอง <laughs> ไม่เจอเหล็กเลย แต่ต้องมีอะไรวะอุโมงค์กว้างโคตรเลยนะตอนนั้น ต้องมีต้องต้องมี iron ต้องมี iron โอ้โห ชิบหายละไอไอไอคลิปวีมันมาละ
อ่ะ ครบแล้วนี่หว่า ตัดคลิป เออ